วันนี้ทำสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะคะ ง่ายๆ แต่มันจะง่ายเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำเส้นพาสต้าเองเลยนะคะ ก็คงจะไม่ได้เรียกเป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง เพราะว่ามันคือเฟตตูชินี่ เบคอนพริกแห้งมากกว่านะคะ วันนี้จะทำเป็นเส้นแบนๆ คือจะทำเส้นเองด้วยอะค่ะ จะทำเป็นเส้นแบนๆ ในส่วนของการทำ เครื่องผัดไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็มีแค่ นี้เท่านั้นเอง กระเทียม พริกแห้ง โหระพา Marble Bacon เบคอนปกตินะคะ แล้วก็มีน้ำมันมะกอกเอาไว้ผัดนิดหน่อย ส่วนของการทำเส้นก็ไม่มีอะไรเยอะเหมือนกัน มีแป้งกับไข่กับเกลือ เดี๋ยวเราทำเส้นเสร็จเราก็ไปต้ม เราก็จะผัดเครื่องเราก่อนนะ แล้วก็เอาเส้นใส่แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย2อย่างแบบ แค่นี้แบบฝรั่งเลยอะ เกลือและพริกไทยแต่ระวังเกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเบคอน2แบบ ก็เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป เราก็จะใช้เครื่องเดิมที่เราทำบะหมี่นั่นแหละ เพียงแต่เปลี่ยนหัวจากหัวเส้นกลมเล็กก็เป็นเส้นแบนใหญ่ บางคนก็เรียกเส้นพยาธิตัวตืด ดูไม่น่ากินเลย แต่ว่า มันคือเส้นเฟตตูชินี่ มาค่ะ เริ่มเลย ใส่แป้ง ใส่ไข่แล้วรอเครื่องทำงานแค่นั้นเอง นี่เราก็ได้เส้นพาสต้าของเราแล้วนะคะ เป็นเฟตตูชินี่ เฟตตูชินี่มันก็จะเป็นเส้นแบนๆแบบนี้ ถ้าสปาเกตตี้ก็เป็นเส้นกลมๆ ถ้ามักกะโรนีก็กลวงๆนะคะ อ่ะก็อันนี้เฟตตูชินี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มเส้น โยก็ไม่รู้มันต้องต้มกี่นาทีนะ ปกติโยต้มแต่เส้นแห้ง แต่ว่าพอมันเป็นเส้นสดอย่างเงี้ยมันคงต้มแบบ ปกติเส้นแห้งเนี่ยต้มประมาณ7นาทีได้ al dente โยก็จะต้มประมาณ 8-9 นาที เพราะโยไม่ชอบ al dente อันนี้มันน่าจะสัก 5 นาทีได้มั้ง ก็เดี๋ยวตักชิมเอาก็ได้ค่ะ ว่ามันนิ่มพอที่ต้องการหรือยังนี่เดี๋ยวก็ต้มน้ำรอไว้แล้วด้วยนะคะ น้ำยังไม่เดือด เดี๋ยวรอแป๊บนึง ระหว่างที่ต้มเส้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดเครื่องไปด้วยเลย แล้วเดี๋ยวพอเส้นสุกก็จะได้ใส่ลงมาพอดีเลย เราจะเอาเบคอนปกติลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ marble bacon ลงไปทีหลัง คือเอาเบคอนปกติลงไปเพื่อที่จะรีดน้ำมันมันก่อน กระเทียม พริกแห้ง ดึงมาสักเส้น โอ้ยร้อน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 ไกลละ เกลือ พริกไทย เส้นบวมมากคราวหน้าทำเส้นเล็กกว่านี้ดีกว่า คลุกแค่ให้มันเข้ากันก็พอนะคะเดี๋ยวเส้นขาด โอเคแล้วแหละอยู่ว่ายังเผ็ดอ่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เฟตตูชินี่เบคอน พริกแห้งของหยกนะคะโหยังเผ็ดเลยใส่พริกเยอะเกินแต่ก็นี่แหละค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปกินกันนะเช้านี้เน้นแป้งกลางวันโปรตีนเย็น ถ้าไม่กินผักก็ไม่กินอะไรเลยเพราะเดี๋ยวนี้จะไป สเก็ตนะคะ